กราบสวัสดีครับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับผม Jakree Channel นะครับ นี่วันนี้หลังจากที่หายมาห้าวันเต็มๆเลยนะหลังจากที่เราหยุดสงกรานต์ไปนะครับวันนี้ก็เปิดศักราชใหม่นะครับผมเปิดกันขายหนึ่งขั้นนั่นก็คือเจ้า Gpxdrone นะครับรุ่นยอดฮิตนะตอนนี้เลยนะครับรถสกูตเตอร์ หนึ่งร้อยห้าสิบซีซี รุ่นนี้เป็นรุ่นสี่วาล์วนะครับสีขาวอีกแล้วนะครับ พักหลังนี่สีขาวขายดีนะครับ คันนี้ลูกค้าดาวอยู่ สองหมื่น นะทุกคน เพราะว่าทางร้านเนี่ยก็จะมีทางเลือกให้ลูกค้านะครับว่า สะดวกใช้เงินดาวไหมนะครับมีคนค้ำไหมนะครับผมถ้าลูกค้าสะดวกเงินดาว หนึ่งหมื่นห้าพัน ขึ้นไปนะครับแล้วก็มีคนค้ำอย่างน้อยหนึ่งคนเนี่ยทางร้านนะครับจะเสนอให้ผ่อนกับทางร้านโดยตรงนะครับคือหนึ่ง ผ่านแน่นอนนะครับหนึ่งวันได้รถแน่นอนนะครับอันนี้เราให้คำตอบได้เลยว่าผ่านชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับรอรับรถในวันนั้นได้เลยวางเงินดาวรับรถกลับทันทีนะครับ นี่เอกสารก็มีแค่สำเนาบัตรสำเนาทะเบียนบ้านเท่านั้นนะครับถ้าผ่อนกับทางร้านโดยตรงนะครับฉะนั้นนะฮะถ้าเพื่อนๆอยู่ต่างจังหวัดนะครับลองสอบถามดูได้นะเพราะว่า ร้านตัวแทนแต่ละที่เนี่ยก็จะมีไฟแนนซ์อยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับผมจะเลือกผ่อนกับทางร้านหรือธนาคารก็ได้นะครับผมข้อดีข้อเสียแตกต่างกันมีแค่เรื่องดอกเบี้ยนะครับผมสำหรับถ้าลูกค้าผ่อนกับทางร้านโดยตรงนะดอกเบี้ยจะถูกที่สุดเลยนะครับอย่างคันนี้ Gpxdrone นะครับดอกเบี้ยของร้านตัวแทนจำหน่ายจังหวัดเชียงรายนะครับดอกเบี้ยเพียง หนึ่งจุดสองเก้า เท่านั้นนะครับแต่ถ้าผ่อนกับธนาคารปุ๊บนะครับหรือไฟแนนซ์ข้างนอกนะครับจะอยู่ที่ หนึ่งจุดหกเก้า นะครับดอกเบี้ยก็ค่อนข้างต่างกันค่อนข้างเยอะอยู่นะครับผมอ่า แต่ข้อเสียเนี่ยคือลูกค้าต้องใช้เงินดาวน์นะครับผมไม่สามารถฟรีดาวน์ได้นะครับถ้าผ่อนกับทางร้านโดยตรงนะถ้าเป็นโปรโมชั่นแบบว่าออกรถฟรีดาวน์เนี่ยจะเป็นการผ่อนผ่านระบบไฟแนนซ์ธนาคารหมดเลยนะครับผมของทางร้านเนี่ยแน่นอนไม่มีนะครับไม่มีฟรีดาวน์นะครับต้องใช้เงินดาวน์ขั้นต่ำอยู่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับหนึ่งคนนั่นเองนะครับ แต่ถ้าใครไม่มีเงินดาวน์ไม่มีคนค้ำทางร้านมีทางเลือกให้เลือกจัดกับธนาคารแต่ต้องยอมรับว่าดอกเบี้ยมันจะสูงกว่าของทางร้านนั่นเองนะครับลูกค้าต้องยอมรับในข้อนี้นะครับ สำหรับการดำเนินการนะครับทางร้านก็จะจัดส่งให้ทันทีนะครับผมจัดส่งเรื่องยื่นเรื่องให้ทันทีนะครับโดยที่ลูกค้าไม่ต้องไปติดต่อไฟแนนซ์เองนะครับทางร้านมีบริการยื่นไฟแนนซ์ติดต่อไฟแนนซ์ให้นะครับรอทำสัญญาได้เลยนะครับไม่ว่าจะรอทำที่บ้านนะครับหรือว่าที่ทำงานก็ได้นะครับสามารถแจ้งกับไฟแนนซ์ได้เลยนะครับเพราะว่าตอนนี้เขามี checker นะครับวิ่งไปหาถึงบ้านถึงที่กันเลยทีเดียวนะครับ ที่จริงวันนี้ก็เกือบสองคันแล้วนะคันนี้ ผ่อนกับทางร้านนะครับแล้วอีกหนึ่งคันตอนเช้าไม่ผ่านนะครับเพราะว่า ลูกค้าขอฟรีดาวน์นะเคสตอนเช้าสีขาวเหมือนกันนะลูกค้าไม่ผ่านเนื่องจากอะไรรู้ไหมครับไม่ใช่ว่าลูกค้าเครดิตไม่ดีนะครับลูกค้าถือว่ามีเครดิตนะฮะแต่เครดิตยังเป็นศูนย์อยู่ก็คือไม่เคยผ่อนอะไรมานั่นเองนะครับผมแต่อยากได้อ่าอยากได้รถแบบฟรีดาวน์นะครับอ่าฉะนั้นนะฮะถ้าคนที่ยังไม่มีเครดิตนะครับกำลังเริ่มต้นทำงานไม่เคยผ่อนอะไรมาเลยนะครับ กรณีถ้าเราจะขอฟรีดาวน์ได้เนี่ยหนึ่งรายได้เราต้องค่อนข้างเยอะนะครับ สองหมื่น up แน่นอนนะครับ สองหมื่น up นะครับเราไม่มีภาระการ อ่าเช่าหออะไรพวกนี้นะครับไม่มีค่าเช่าไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเยอะนะครับผมอันนี้ฟรีดาวน์ได้แน่นอนนะครับแต่ถ้าใครรายได้ต่ำกว่า สองหมื่น นะฮะอันนี้ฟรีดาวน์อาจจะยากนิดหนึ่งนะครับย้ำนะครับว่าสำหรับลูกค้าที่ยังไม่มีเครดิตนะครับผมอ่า ฉะนั้นนะถ้าใคร รายได้ไม่เกิน สองหมื่น นะครับ ลูกค้าต้องได้ดาวน์อยู่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับรวมๆจะอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่น นะครับอย่างเคสตอนเช้านะครับ ทางไฟแนนซ์ก็เสนอมาแล้วนะถ้าลูกค้าดาวน์อยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือผ่านเลยนะครับผมผ่านเลยนะครับรับรถได้เลยนะครับแต่ทีนี้ลูกค้ายังไม่สะดวก สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับต้องการที่จะฟรีดาวน์นั่นเองนะครับ อ่าฉะนั้นก็ ยื่นเรื่องดูก่อนนะครับว่าจะผ่านหรือไม่ผ่านนะครับสำหรับฟรีดาวน์นะครับถ้าไม่ผ่านก็ยินดีคืนเงินจองคืนให้เต็มจำนวนเลยนะครับอย่างคันนี้เราก็เช็คให้เรียบร้อยแล้วนะครับ สัญญาณหัวฉีดดับลงแล้วนะครับถึงจะกดสตาร์ทได้ นี่ติดเรียบร้อย ไฟหน้าก็เหมือนเดิมนะครับหล่อๆเลยนะครับ ไฟหน้า แอล อี ดี หล่อๆนะ มานี่ก่อนเดี๋ยวก็จะทำการจัดส่งให้ลูกค้าแล้วนะครับจัดส่งถึงบ้านส่งฟรีด้วยนะครับ สำหรับลูกค้าที่อยู่ในจังหวัดเชียงรายนะเราส่งฟรีนะครับ แถมทะเบียนนะครับพรบหมวกกันน็อกเสื้อแจ็คเก็ตเราแถมให้นะครับพร้อมโอนให้ด้วยนะครับผม นี่ อ่าแล้วก็คลิปก่อนหน้านี้นะที่เราพูดคุยกันเรื่องของหม้อน้ำนะครับผมหม้อน้ำหาสาเหตุทำไมมันถึงอ่าแผงความร้อนเนี่ยทำไมมันล้มได้นะครับทำไมมันล้มเยอะนะครับ สรุปแล้วนะฮะสาเหตุที่ผมสอบถามลูกค้าหลายๆท่านมานะครับเมื่อกี้ก็เจอมาอีกหนึ่งคันนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วก็ลองดูล้มมาเหมือนกันนะครับจากหลายๆเคสนะครับที่ผมสอบถามนะครับเบื้องต้นนะลูกค้านำรถไปล้างมานะครับผมโดยใช้ เพราะส่วนใหญ่นะครับร้านที่เขารับล้างรถนะครับจะใช้ ปั๊มแรงดันนะครับตัวฉีดน้ำนะครับปั๊มน้ำนะฉีดนะครับเพราะตัวนั้นมันจะมีแรงดันค่อนข้างสูงนะครับเวลาฉีดเข้าไปแรงๆนะครับตัวแผงตัวนี้มันจะล้มได้เลยนะครับ นี่ข้างในนะฮะก็ขอให้ลูกค้าระมัดระวังกันด้วยนะครับผมถ้าเป็นไปได้นะครับ พยายามแจ้งให้กับเจ้าหน้าที่ที่ร้านล้างรถนะครับ พยายามอย่าฉีดตรงนี้นะครับผมฉีดบริเวณอื่นได้นะครับ แต่ขอเว้นตรงนี้หน่อยนะครับผมใช้น้ำสาดเบาๆก็พอนะครับ อย่าใช้ปั๊มนะครับ ฉีดแรงๆนะครับ โอกาสที่มันล้มค่อนข้างสูงเลยนะครับผมเพราะหลายๆสาเหตุเนี่ยหลายๆเคสที่ผมสอบถามมา ลูกค้าเพิ่งไปล้างรถมานั่นเองนะครับอ่าบางคนยังไม่ได้สังเกตเลยว่ามันล้มนะครับ อ่าเพิ่งมาสังเกตตอนที่ผมทักถามนะครับ อ่าฉะนั้นก็วิธีแก้ไขก็ตามคลิปก่อนหน้านี้นะครับ อ่าผมได้พูดคุยไปแล้วนะครับ แล้วก็สำหรับคำถามนะครับที่ลูกค้าคอมเมนต์เข้ามานะครับ ว่าเอ๊ะรถผมเนี่ยทำไมน้ำมันถึงหมดเร็วนะครับผม กรณีถ้าน้ำมันหมดเร็วหนึ่งเราต้องเช็คว่าหม้อน้ำเรามีรอยรั่วหรือไม่นะครับ กรณีถ้าไม่มีรอยรั่วนะครับ เราก็ต้องสอบถามลูกค้าก่อนว่ารถเนี่ย ไปใช้งานแบบไหนนะครับ เพราะบางคนเนี่ยใช้งานปกติก็คือขับตอนเช้าไปทำงานนะครับ ตอนเย็นก็ขับกลับบ้านปกตินะครับ อันนี้ความร้อนนะครับ น้ำไม่หายแน่นอนนะครับ แต่สำหรับบางเคสนะครับ ลูกค้านำรถไปขับขี่เป็นพี่ๆไรเดอร์นะส่ง ขนส่งอาหารนะครับ ผมคือรถใช้งานตลอดนะครับ ยิ่งช่วงหน้าร้อนแบบนี้นะครับ ผมบวกกับเครื่องยนต์ร้อนๆนะครับ ผม อ่าก็มีโอกาสที่น้ำมันจะหายไปได้เช่นกันนะครับ ฉะนั้นสำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับ ที่นำรถไปขับนะครับ เป็นไรเดอร์ส่งอาหารอะไรพวกนี้นะครับ ผมรถใช้งานตลอดเนี่ยพยายามเช็คหม้อน้ำให้ดีๆนะครับ เช็คหม้อสำรองน้ำข้างบนนี้นะครับหม้อพักน้ำข้างบนนะครับ อย่าให้ขาดนะครับอ่าถ้าขาดปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวโอกาสที่มันจะมีปัญหาต่อระบบเครื่องยนต์เนี่ยค่อนข้างเป็นไปได้สูงนะครับ อ่าก่อนที่มันจะมีปัญหาเนี่ยความร้อนจะเตือนที่หน้าจอก่อนนะครับผม จะเป็นสัญลักษณ์ไฟสีแดงนะ ขอเปิดมันจะขึ้นหรือไม่นะฮะ เดี๋ยวขอปลดล็อกก่อน อ่าเห็นไหมครับเปิดขึ้นมาไฟสีแดงๆนะครับที่ติดระดับลงนั่นเองนะครับ เวลาถ้าเครื่องมัน overheat นะครับผมไฟสีแดงมันจะขึ้นเลยนะครับขึ้นปุ๊บนะครับก็คือจะเตือนก่อนว่าควรนำรถจอดนะครับเพื่อพักรถก่อนนะครับอย่าฝืนใช้นะครับถ้าฝืนใช้นะครับโอกาสที่เครื่องจะน็อกก็เป็นไปได้สูงนะครับ ถ้าเกิดว่านะครับอาการที่ลูกค้าเจอน้ำหายเนี่ยรถไม่ได้ไปขับขนส่งอาหารก็คือใช้งานปกติเช้าเย็นหรือว่าขับเนี่ยแต่ไม่ไม่ค่อยแบบใช้ตลอดเงี้ยแล้วก็อยู่น้ำก็หายไปนะครับ อันนี้เราต้องมาไล่ดูอีกทีว่า ซีลปั๊มน้ำ ซีลปั๊มน้ำมันรั่วเข้าในเครื่องหรือไม่นะครับถ้าซีลปั๊มน้ำข้างในมันรั่วนะครับ ตัวนี้มันจะไม่มีตัวเขาเรียกตาแมวนะครับ ถ้ารถมีตาแมวเนี่ยเราจะเห็นได้ชัดเลยเวลาถ้าซีลปั๊มน้ำมันรั่วนะครับ น้ำเนี่ยมันจะไปผสมกับน้ำมันเครื่องนะครับมันจะกลายเป็นสีข้นนะครับผมเหมือนนมข้นเลยนะครับหรือสีกาแฟนั่นเองนะครับ อ่าถ้าสีประมาณนั้นนี่คือระบบ อ่าซีลปั๊มน้ำด้านในมันรั่วนั่นเองนะครับผมแต่สำหรับรถ Gpx เนี่ยมันยังเป็นรถใหม่ นะครับโอกาสที่ซีลปั๊มน้ำมันจะรั่วได้ขนาดนั้นเนี่ย มันเป็นไปได้ยากนะครับผมอ่า สำหรับรถที่เจอปัญหาเรื่องซีลปั๊มน้ำรั่วเนี่ยคือรถมันมีระยะการใช้งานมาค่อนข้างหลายปีแล้วนะครับ แล้วก็ระยะทางเนี่ย หกหมื่นเจ็ดหมื่นโล up นะครับถึงจะมีปัญหาในเรื่องของซีลปั๊มน้ำรั่วนะครับหรือบางคันก็อยู่ประมาณ สามหมื่น โลนะครับ สามหมื่น สี่หมื่น เนี่ยครับก็เคยเจออยู่เหมือนกันนะครับผม แต่สำหรับ Gpxdrone เนี่ยรถกำลังออกมาปีนะครับปีเดียวนะสำหรับตัวสี่วาล์วปีเดียวเนี่ยโอกาสที่ซีลปั๊มน้ำจะรั่วเนี่ยผมว่าเป็นไปได้ยากนะครับผมหรือถ้าความชัวร์นะครับถ้าลูกค้าเจอปัญหานี้นะครับแนะนำนะครับนำรถเข้าศูนย์บริการให้ช่างเช็คให้ชัวร์นะครับเช็คให้ชัวร์นะเราเข้าไปแล้วนะครับถ้าช่างแก้ให้แล้วยังไม่หายนะครับแนะนำให้เข้าไปติดต่อบ่อยๆนะครับ อ่าเข้าไปติดติดต่อให้บ่อยที่สุดนะครับเกิดถ้าอีกหน่อยในอนาคตรถมันเครื่องน็อกขึ้นมาเนี่ยเราก็จะได้แจ้งได้ถูกว่ารถผมนำเข้ามาที่ศูนย์หลายรอบมากนะครับอ่าเขาก็จะทำการติดต่อบริษัทเคลมให้ทันทีนะครับบางครั้งก็อาจจะเคลมยกเครื่องใหม่ให้ด้วยก็มีนะครับผม อ่าฉะนั้นก็แนะนำนำรถเข้ามาที่ศูนย์ดีกว่านะครับใครที่เจอปัญหาในเรื่องของไฟเครื่องยนต์อะไรติดโชว์นะครับในขณะที่ รถมันยังสตาร์ทติดเครื่องอยู่นะครับผม เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ อ่าเวลาเรา ปลดล็อกนะครับบิดกุญแจนะครับผม อ่าไฟสีเขียวตัวนี้นะครับมันจะติดค้างไว้ตลอดนะครับไม่ว่าเราจะ อ่าเปิดกุญแจหรือว่าสตาร์ทรถแล้วนะครับเครื่องยนต์ติดแล้วนะครับไฟเขียวมันก็จะติดค้างตลอดนะครับแต่ไฟสีส้มนะครับรูปเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับผมตอนที่เราเปิดสวิตช์กุญแจนะครับมันจะติดค้างแบบนี้นะครับแต่เวลาพอเราสตาร์ทรถปุ๊บนะครับไฟมันจะดับไปทันทีนะเดี๋ยวเราสตาร์ทให้ดู อ่า ไฟรูปเครื่องยนต์จะดับไปทันทีนะครับ อันนี้ก็คือเป็นอาการปกตินะครับคือมันต้องดับนะครับแต่ถ้ารถใครนะครับพอ อ่าสตาร์ทเครื่องยนต์ติดแล้วนะครับผมแต่ไฟตัวสีส้มนะครับไฟรูปเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับ อ่า ไฟรูปเครื่องยนต์ตัวนี้ไม่ดับนะครับในขณะที่เรายังขี่อยู่เนี่ยครับมันขึ้นค้างนะครับแปลว่า บางจุดนะครับเซ็นเซอร์บางจุดอาจจะมีปัญหาแล้วนะครับแนะนำนะครับ นำรถเข้ามาเช็คโค้ดที่ศูนย์นะครับเช็คฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับผม อ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับรถ Gpxdrone นะครับผมอ่าคันแรกหลังจากปีใหม่นะครับผม นี่ก็ขายเรียบร้อยเดี๋ยวเราเตรียมส่งให้ลูกค้านะครับท่านใดที่สนใจนะก็สามารถเข้าไปติดต่อสอบถามที่ร้านตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้านท่านได้เลยนะครับเริ่มต้นออกรถที่ฟรีดาวน์นะครับถ้าใครมั่นใจว่าตัวเองเครดิตดีนะครับหรือยังไม่เคยมีเครดิตนะครับแต่มีรายได้ค่อนข้างเยอะนะครับ ขอฟรีดาวน์ไปเลยนะครับผมถ้าใครต้องการที่จะออกรถเองนะครับอยากได้สินเชื่อนะครับอยากมีเครดิตเป็นส่วนตัวเนี่ยก็แนะนำนะครับลองยื่นฟรีดาวน์ก่อนได้หรือถ้าใครมีงบนะครับ แนะนำแจ้งเงินดาวน์ไปเลยนะครับผมยิ่งดาวน์เยอะดอกเบี้ยก็เสียน้อยนะครับส่งผลดีต่อตัวของลูกค้าเองนั่นเองนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับรถตัวใหม่นะสำหรับรุ่นใหม่ล่าสุดของของ Gpx เนี่ย ที่เราคาดกันว่าจะมาภายในเดือนนี้ จะมาก่อนสิ้นเดือนนี้หรือไม่เนี่ยก็รอลุ้นกันอีกทีนะเพราะตอนนี้ผมยังไม่ทราบข่าวคราวความคืบหน้านะครับ ว่ามันจะมาวันไหนนะครับ แล้วก็เป็นรถรุ่นอะไรนะครับยังไม่สามารถแจ้งได้นะ ก็เดี๋ยวถ้าทราบข้อมูลที่ชัดเจนแล้วเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปแจ้งลูกค้าอีกทีนะครับ โอเคนะฮะคลิปนี้นะครับผมก็ขอ ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ท่านใดที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ กดติดตามไว้นะครับ เวลาผมอัปเดตคลิปใหม่ๆทุกท่านจะได้ไม่พลาดกันนะครับ คลิปหน้านะครับกับผมจะมาทำคลิปเกี่ยวกับอะไรอีกนะครับ รอติดตามชมได้เลยนะครับผม คลิปนี้ขอลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ